ก็หลังจากถ่ายน้ำ หางปลาข้างล่างเอาน้ำออกหมดนะครับนะก็จะมาเติมน้ำยา คูลแลนต์นะหรือน้ำยาหล่อเย็นนะครับของอีซูกันนะครับผม ก็นี่นะครับผม ทำการติดเครื่องไล่อากาศกันนะฮะ นี่นะ นี่หลังจากเมื่อวานช่างเพิกนะครับ เอารถไปลอง ขับลองอะไรแล้วนะยันถึงตัวเมืองอุตรดิตถ์เลยนะครับวิ่งร้อยยี่สิบร้อยสามสิบไปเลยนะครับก็ไม่มีอาการอะไรนะ ก็ถือว่าถ้าจบผ่านนะครับนะไม่มีอาการน้ำดันก็ถือว่า เป็นเรื่องที่ดีของเจ้าของรถนะครับผมนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเจ้าของรถ อันนี้นะอันนี้คงเป็นวาล์วเปิดนะครับ นะ เป็นวาล์วเปิด น้ำจะค่อยๆลงนะครับผม นี่นะฮะ น้ำคงยังไม่เต็มระบบ นะครับน้ำยังไม่นิ่งนะ ก็ฝากลูกค้านะใช้รถนะครับมัน นะครับมันดูเกจความร้อนด้วยนะชำเลืองมองไปนิดนึงนะครับ ก่อนจะสตาร์ทรถก็เช็คน้ำนะครับเปิดฝาหม้อน้ำดูนะครับ นะติดเครื่องไว้สักนิดนึงนะครับดูน้ำในถังพักน้ำนะครับว่าอยู่ในระดับหรือเปล่าก้มดูใต้ท้องด้วยนะครับก็จะดีนะดูว่าเราสตาร์ทรถเนี่ยมีน้ำรั่วน้ำซึมน้ำหยดมาตรงไหนไหมนะครับผม นะเป็นการเช็ค ก่อนสตาร์ท นะครับ เบื้องต้นนะหรือ สตาร์ททิ้งไว้สักสามนาทีห้านาทีก่อนออกรถนะครับ นะก็จะดีนะครับผม นี่นะฮะ ส่วนมากนะส่วนมากคนนะก็คือว่ารถเราใช้ปกติก็คงจะไม่ได้ดูอะไร <laughs> นี่นะครับ ถ้าจบนะก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะที่เจ้าของรถไม่ต้อง เสียตังค์เยอะในระดับหลายหมื่นนะในกรณีถ้า เครื่องน็อก overheat แบบนี้ครับนะ ฝาโก่งฝาแตกหรือลูกเบรกนะครับนะ ประมาณนั้นหรือลูกติดนั้นชาร์ปละลายนะครับ แล้วแต่ความเสียหายนะครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีไปนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งช่างเพิกบอกไว้เลยว่าแนะนำคุณลูกค้าทุกท่านนะในการลดเครื่อง heat นะครับความร้อนขึ้นเนี่ยเห็นปุ๊บจอดแอบข้างทางนะครับ แล้วก็ห้ามเปิดฝาหม้อน้ำนะครับ นะห้ามเปิดฝาน้ำปล่อยให้เครื่องเย็นไปตามปกติเลยครับผมนะ ในกรณีที่ นะครับในกรณีที่ไม่ได้รีบอะไรนะ นะครับปล่อยให้เครื่องเย็นไปอย่างนั้นเลย นะครับ ถ้าเรามีน้ำในรถนะครับก็เอามาเทราดหม้อน้ำนะครับเอามาเทอย่าราดเครื่องนะราดแค่หม้อน้ำนะครับผม ช่วยระบายความร้อนนะครับ อืม นี่นะครับผม ก็ทำการติดเครื่อง test run กันนะฮะ ถ้าน้ำนิ่งนะ ปกติก็ส่งรถลูกค้าได้แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะเมื่อวานช่างเพิกติดเครื่องไว้สี่ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ออกไปวิ่ง test run นะครับ ขับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบถ้าดันนะมันดันแล้วนะครับ นะฟองอากาศก็ไม่มี นะ นี่นะครับผมช่างเพิกดูดิว่า เอ่อท่อยางจะถอยไหมนะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต้มสีวันนี้มันก็ไม่ถอยนะครับ อืม นี่นะจับท่อยางเช็คท่อยางบนล่างก็ร้อน อุณหภูมิพอกันนะ เพราะวาล์วน้ำเปิด นะครับ แต่ถ้าร้อนเฉพาะท่อบนนะ ท่อล่างไม่ร้อนเนี่ยนะ ต้องเช็คเลยนะครับผม ดูว่าวาล์วตายไหมอะไรไหมนะครับถอดวาล์วมา มาต้มเช็คดูนะครับ นี่อาการของวาล์วเปิดแล้วนะครับแบบนี้ น้ำวนแล้วนะ เช็คความเรียบร้อย ก่อนจะลองเดี๋ยวจะพาเจ้าของรับเจ้าของไป test run นะครับไป test run เจ้าพาเจ้าของนั่งไปด้วยนะนะฮะ โอเคครับผม นี่นะครับก็มาเทสมาลองถึงแยกหนองกายนะ รถที่รถลูกค้าเสียแล้วนะครับผม นี่นะ คันนี้วิ่งร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสาม ร้อยสามสิบมาเลยนะ นี่นะครับ ความร้อนปกตินะครับเนี่ย อ่า เดี๋ยวช่างเพิกก็จะไปกลับรถตรงนู่น ตรงทางไปโกบอนนะแล้วจะกลับอู่กันนะครับ อันนี้ขากลับนะครับ ตอนนี้ถึงดงช้างดีแล้วนะ อ่าความร้อนปกตินะครับผม อ่าเดี๋ยวจะไปซัดดูกันเลย นะ อืม คิดว่าถ้าน้ำดันน่ะแค่ติดเครื่องเฉยๆก็น่าจะดันแล้วนะครับ อันนี้ติดเครื่องทิ้งไว้สี่ชั่วโมงนะฮะ ไป นี่ครับมา ร้อยยี่แล้วครับผม อ่า อ่าร้อยสาม ไปครับ เรียบลองกันเลย เดี๋ยว นะครับ นะ คิดว่าจบครับไม่มีอะไรนะ นะครับเพราะนิ่งมากนะครับ ความร้อนนิ่งๆโชคดีของเจ้าของรถไปนะครับ โอเคครับผม ผ่านครับ ก็ตอนนี้ นะครับไปลองรถนะครับ ดีแม็ก หลังจากที่ นะตรวจเช็คแล้วนะครับผม นะ ติดเครื่องอยู่ที่อู่อะไรก็ปกตินะติดเครื่องไว้สี่ชั่วโมงติดเลยนะครับนะ แล้วเหยียบ สองพัน รอบอีกหนึ่งชั่วโมงนะไม่มีอาการของน้ำดันนะครับ ตอนนี้ก็ขับอยู่ประมาณ หกเจ็ดสิบ นะ นะครับพอตามท้ายสิบล้อนะครับผม เดี๋ยวดูครับว่าจะมีอาการดันไหมนะฮะ อืม ตอนนี้ถึงบ้านวังปรากฏแล้วนะครับผม นี่ถึง จะถึงโกงปั๊มน้ำมันพีทีแล้วนะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็ถึงแยกน้ำอ่างแล้วครับผมนะ เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้าเมืองกันนะครับจะไปเทสลองวิ่งดูนะ แต่นี่ความร้อนปกตินะครับเนี่ย วิ่งมาประมาณ สิบห้าโลได้นะครับจากแสนขันมาน้ำอ่างเนาะโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวจะแวะเติมน้ำมันนิดนึงสักสามร้อยนะ เผื่อจะได้ซัดยาวๆนะครับ ก็ขับความเร็วหนึ่งร้อยแล้วนะ นะฮะ จะลองซัดดูเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง นะครับ อ๋อนี่ความร้อนก็ปกตินะครับ อันนี้ร้อยยี่สิบละนะ ถ้าว่า ลองและผ่านนะครับก็ถือว่า ลูกค้าเสียตังค์น้อยมากนะครับในกรณีที่ความร้อนขึ้นแล้วเครื่องดับเลยเนี่ยนะครับผม อ่านี่นะ นี่ร้อยสามสิบแล้วนะครับผม อ่า ครับ นะครับ ความร้อนปกตินะครับผม อ่านะ อ่า โอเคครับผม เดี๋ยว
ถ้ามันบ่
ก็มาวิ่งเทสลองรถกันครับผมนะ กับเจ้าของรถนะอ่ากับเสีย กับพี่แสนะครับผมมาอ่าเทสลองรถกัน นะครับ นะก็วิ่งมานี่ก็ อาจจะร่วมสามสิบโลแล้วนะ
อ่าเกือบสาม
วิ่งร้อยสิบร้อยยี่ร้อยสามมาเนี่ยนะ นะครับมาปกติครับผมความร้อน พอมาเช้าช่างเพิกเทสเติมน้ำยาหล่อเย็นติดเครื่องทิ้งไว้ชั่วโมงครึ่งปกตินะครับผมไม่มีฟองนะ แบบนี้ก็ถือว่าจบนะครับผมถือว่าเป็น <laughs> เป็นลูกค้าโชคดีมากนะที่ว่าเครื่องนกคาตีนเนี่ยแต่ว่าน้ำไม่ดันนะครับผม นะน้ำไม่ดัน นะครับเช็คแล้วแต่รอให้เครื่องเย็นนะแต่ช่างเพิกทิ้งข้ามคืนเลยนะครับ
อ่า
ถึงเช็คนะครับผม นะ นี่นะครับผม จะถึงแยกหนองกายละ ไปครับผม ลองรถกัน